โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่เราก็มาเบิกผ้ามาเบิ่งไอ้หลังเกลือไก่เองเนาะ
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเกลือไก่แล้วก็จะไปเอา ไข่เขาเนาะลงหนอง
ไข่เขาลงหนอง ไก่เฮาก็มันเหลือตายเนาะพี่น้อง
เรือตาย
ก็เหลือสำนี่เนาะ ตัวมาน้ำลังก็มี พอได้หนอได้แนวอยู่ดอกพี่น้อง เดนี่ กี่ไก่ก็สิเป็นร้อยเนาะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณเศร้า มีเป็ดมีไก่เพิ่นกินอยู่ในน้ำพี่น้อง ว่าคือออกแอกออกแอกแท้
ลงของเครื่องเยอะ เป็ดหน่อยไอ้ลองรับคือบอกมาเกลือ
เป็นหน่อยไอ้ร่องยังบ่มเกลืออยู่ เป็นหน่อยสิเป็นหน้าที่ของไอ้ร่องเนาะ
เหยียดกันไว้เลย
พี่น้อง เป็ดผูกับตัวบักใหญ่ ตอนนี้เราก็สิไปเอาไข่เขาลงเนาะ ให้ปลาพี่น้องบ่ได้เกลือปลาหลายมื้อแล้วเพราะแต่ฝนตก ไปเบิ่งน้ำไอ้หลังเลยเนาะ เราสิไปเกลือปลาพี่น้อง เอารถเข็นอยู่เอาไข่เขา บริเวณเฮือนเขาก็ รอบ แดดเลยพี่น้องมื้อนี้เบิดพ้นแล้ว เขาเจ้าเกี่ยวเขาอย่าง สบาย ตอนนี้เขาก็สิเอาไข่เขาไปเนาะพี่น้อง
เป็นไข่เนาะบ่แม่นขี้แก้ว
ไข่เขา
เอาไปจักสอบ
สองสามสอบนะ เนาะไข่เขาสิเป็นแบบนี้ มาสิถ่ายให้หน้าเบิ่งมือได้ก็บ่พอได้ถ่ายเมาแต่ฝนตก เอามาเบิ่งด้วยหลัง
เครื่องนี้ไก่กินเกือบเบิด
อืม เอาไปถิ่มลงเบิ่งกระสอบเนี่ยตัวนี้นะ สอบมันขาด เนาะมันจะเป็นแบบนี้เนาะคายเขานี่นี่นี่เป็นคือทรายนี่ นี่นี่ มันจะบ่เป็นคือขี้เกียจเนาะ เพราะว่าเป็นอาหารปลาเขาเจ้าอันนี้เด้นี่ ที่มันเหี่ยวออกมานะ เนี่ยคือทราย มันเป็นค่ายเขาเนาะ มันอยู่ในหมาเขาตัวนี้นะ ซื้อพันบาท ไปสิบสอบสิบสอบก็บ่เต็มดอกสอบซ้ำนี่แหละ ไปได้บ่สามสอบ สามคือว่าได้ตัวนั้นมันอยากเบิดเลยเนาะ มันลงเบิดก็ดีเด้ น้ำบักหลายๆ
เนี่ย
<coughs> นี่นะ ก็สิประมาณนี้เนาะ แต่สิบ่แม่นขี้แกบ แต่สิเป็นค่าย ค่ายอยู่ในหมากมันเนาะ อ่ะคือมือแท้ เด้นี่ ไปป่า ใส่ต้นไม้ต้นอีหยังก็งาม นี่เด้นี่แม่หลังใส่อัน อิหยัง ของบวบเนาะ ข้างของบวบแม่หลัง แตกหยอดแตก แหนงเหรอ ไปกันเลยทุกคน
เห็น แต่งไปแต่ขังอีก
ลูกบี้แตกบ่จัก จะสิพาไป เบิ่งไอ้ลัง เกลือปลา ขึ้นกระแซงแล้วอ่ะ แขนมันหักเด้ แขนหนุดเข็นหัก แดดมื้อนี่บรรยากาศสดใสมากเลย แบบว่าอัน <laughs> พ้นหยุดแบบ สงัดเลย คนที่เขาเจ้าเห็นหน้าเนาะเขาเจ้าเกี่ยวเขาดอห่วย เขาเจ้าก็ดีใจแล้วพี่น้อง ขอพ้นบทแล้ว โอ้ยหลังเราสิเล่นขึ้นคันน้อง เอาเอาวิทย์บ่วิทย์บ่ วางแถวนี่ก็ถอกโลด โต๊ะกระสอบขาดนะ ถิ่มนุ่งเบิดกระสอบ เพราะว่าถ้าถอกไว้ถอกไว้ก็สิแบบว่า เพิ่นก็สิกินเองเนาะพี่น้อง ถอกเป็นกองเป็นกองไว้ก็สิกินเอง เฮาก็สิบ่ต้อง เกลือคู่มื้อ ล้างแล้วถอก ล้างเอาเด้อลูกกระสอบนะไว้หายขี้งัวขี้หม้อ เนาะทุกคน แล้วปลาเพิ่นก็สิมากิน เจ้าเห็ดให้น้ำใสน้ำก็ใสขึ้นอยู่บ่อยหลัง ล้างไปตากไว้ตูบหน่อยพอ หัวไปถอกทั้งพกบ่งหูลูกอยู่ไป เนาะตูบหน่อยฮะ ตามไอ้หลังไว้เลยพี่น้อง มันก็สิเป็นผักเกษตร ไข่ขาวนี่เพิ่นก็สิบ่มาไว้ปานใดเนาะปลากะ คนนี้พุ่นเลยพี่น้อง เด้ง ยามมื้อแลงถ้าเฮาเกลือหัวอาหารน่ะก็สิเข้ามาหลายอยู่ เข้ามา หมองอนุบาลปลาหัวน้ำขึ้นหลายหลายผู้ถ่วมเบิดผักบงกะ
นี่อันนี้มักติขึ้นมาถ่วง
มาถ่วมฮอดเบี้ยมักพริก แล้วไปถอกห้อยแท้ผักบงนะลูก ผักกระเฉด นี่ผักบงผักกระเฉดเท่านั้นพี่น้อง ดังละถิ่มไป ปุ่น น้ำขึ้นหลายพี่น้อง โอ้ยังมีงัวเข้ามาอยู่ได้นี่เมื่อวานนี่ เห็นแต่ห้อยงัวนี่ อายุบ่มากัดหมักผิกอีกหมักผิกกำลังงาม พี่น้อง ห้อยแท้นั่นแหละห้อยลงไปสิลึกๆผักกระเฉดกับผักบง น้ำถ่วมผักบงจนเบิด น้ำขึ้นมาหลายเนาะ หัวพ้นตกเป็นอาทิตย์ประยุทธ์บย่อน ค่ายเขาน่ะเป็นปุ๋ยนำ ปลาเพิ่นก็มักกิน เอาต้มไว้ลูกกระสอบนะ คือสิพาขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศคันน้องเนาะ สิแดดแน่เด้อ เด้นี่เบี้ยมะพริก มะพริกแม่หลังปลูกเนาะก็เป็นหลัง อันนี้ก็สิเป็นเบี้ยมะเขือ ผักหอมเฮาเนาะอันนี้ก็สิเป็นมะพริก มะพริกก็ได้หลายคุ้มนี่แหละพี่น้องแต่งัวเขาเจ้าเขามากินแม่หลังเมื่อบ้านเมื่อใดกะ มาเห็นแต่งัวกิน นี่พี่น้อง มะพริก อันนี้ก็สิเป็นหัวสิงไข่เฮาเนาะ ต้นกล้วย อันนี้ก็สิเป็นมะพริก เป็นหมากน้ำเนี่ยแหละพี่น้อง มะพริกดอซุ่มนี่ คันงัวบ่กินนะโอ้ย งามกว่านี้เป็นหมากไปแล้ว อาจว่างัวกินได้นี่ หัวสิงไข่เฮา พี่น้องมะพริกมันกำลังใส่ดอก จังหน่อยก็ได้เก็บแล้ว ว้าบรรยากาศแดดแดด ปลาเพิ่นก็ยังบ่เข้ามาเนาะเพราะว่าค่ายขาวเพิ่นก็สิหึงเตอโอ้กำลังเข้ามาอยู่หยิบหยิบหยิบอยู่ทางนี้ บ่อนใหญ่เลยได้บ่เบี้ยเบี้ยอยู่ ผักเกษตรก็งามเนาะ จังหน่อยน้ำก็ลดลงลดลง คน นี่หัวสิงไข่เฮา เครื่องปลูกเฮาก็มีหลายแหน่นั่นแหละ หลังละเมื่อเลยเนาะ คลิปเฮามาเฮานี่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องไอ้หลังคนอินดี้นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ลาในคลิปนี้เนาะ